ก่อน สิกลับบ้าน เลยช่องเขาตะโกมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวหำก็มีโอกาสได้จอดแวะข้างทางหาซื้อของฝาก ให้พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่น รถก็หลายอยู่ครับ หนึ่งมื้อนี้วันที่สี่แล้ว สี่โมง ตอนนี้บ่ายสี่โมง กับสิบห้านาทีครับ รถก็ยังหลั่งไหล ลงกรุงเทพคือเก่าครับพี่น้องหลาย บ่าวหำก็เลยมีโอกาสได้ย่างเลาะเบิ่ง แนวอยู่แนวกินแนวฝากพี่ฝากน้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น
ไทย
แบงค์ร้อยบ่ บ่ได้ถือมาติ
สแกนได้เลยจ้า
อืม สแกนให้เพิ่น อืม ซื้ออีหยัง จิ้งหรีดบ่
ค่ะสบายไป
มีแต่แนวของฝากครับพี่น้องผู้ใดอั่นผ่านไปผ่านมา
โทษหน่อย
ลองแวะซื้อแวะหาเบิ่งเด้อครับเด้อ มีแต่แนวแซ่บๆของฝากพี่ฝากน้อง อืมเขาทา
หนังว่าต้มจ้า
หนังวัวต้มเพิ่นว่า
จอมปุ่งจอม
จอมก็มี เห็ดก็มี เอาซื้อไหม อันไหนอ๋อสแกน ได้ของฝากพี่ฝากน้องเล็กๆน้อยๆครับ ขากลับ ช่วงนี้ขายดีบ่ไหมคะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
ครับ
สองสามมือนี่แหละ
อืม อย่าลืม เอฟ ซี มาแวะซื้อแวะหาหน่อยเด้อ
มาค่ะมาแวะร้านปลาเก้านะคะติดที่เก้าบาทจา
อืม <laughs> ค้รับ
ผสมเฮ็ดเองค่ะ
<laughs> น่าผสมเหมือนกับเฮ็ดเอง
ค่ะจอมจอมเฮ็ดเอง
อืมนี่ครับ
เป็น เอฟ ซี มามาซื้อมาแวะหาเด้อ
เนี่ย
มาตามหาโลโก้นี้เลยค่ะ
อ่า จักบาทน่ะนะเพิ่นน่ะ
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยหนึ่งน่ะนะโอ
ค่ะสามตัวร้อย้ค่ะ
ยสามตัวร้อยทอด
ลอตเตอรี่หกตัวร้อยเลย
โอ้เขาท่า
ตั้งเทือกับร้อยยี่
อืมครับ <laughs> อยู่บ้านไหนเหรอ
อ่าตลาดโคอีโดยค่ะฝั่งขาลงนะคะ
ตลาดโคกอีโดย อืมตลาดโคกอีโดยเพิ่นว่าขอบคุณครับ
ค่ะอยู่ฝั่งขาลงค่ะ
ขาลงขาลงเนาะขอบคุณครับ
จ้ะ สายมือแวะชมได้จ้ะแวะซื้อได้
ครับ ตลาดโคกอีโดยเพิ่นว่า เลยช่องเขาตะโกลงมาหน่อยหนึงพี่น้อง คนก็ย่างสื่อย่างหาของฝากพี่ฝากน้องหลายอยู่ครับ ให้ชมครับ ฟังพุ่นก็มี มีสองฝากทางครับ ฟังพี่ก็มี อืม ตลาดโคกอีโดยเพิ่นว่า ว่า คนก็หลายอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าแดด <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหำน้อยซอยถี่นำเด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวหำน้อยซอยถี่ ว่าบ่าวหำน้อยสิไปเฮ็ดหยัง เอ่อมื้ออื่นว่าสิ เริ่มขายของแล้วล่ะ อ่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมา แวะซื้อแวะหาได้ครับผมตลาดโคกอีโด่ย มื้อนี้บ่าวหำน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ